เก้าอี้ปรับนอนแบรนด์ vrzofa แบบ Single Seat หรือแบบหนึ่งที่นั่งตัวนี้ มีคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ดังตามห้างต่างๆ ในราคาที่ถูกกว่าครึ่ง วัสดุมีให้เลือกหลากหลายทั้งหนังสังเคราะห์ pu หนังแท้ทั้งตัว หรือหนังแท้เฉพาะผิวสัมผัสค่ะ ตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้า อีกทั้งโซฟาตัวนี้ยังนุ่มสบายไม่หดตัว สามารถปรับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โครงเหล็กนำเข้าจากต่างประเทศทั้งตัวค่ะ วิธีการใช้นะคะ เพียงดึงสวิตช์ปรับนอนด้านข้างขึ้น ตัววางเท้าก็จะสปริงตัวขึ้นมาค่ะ ลูกค้าสามารถปรับเอนนอนได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ สูงสุดเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วิธีเก็บก็แสนง่ายค่ะ เพียงคุณลูกค้าใช้ขาดันที่วางเท้าลงไปนะคะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท vrzofa ดอท คอม ค่ะ